ค่ะ
ก็ถ่ายไปก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ก็จะ on air น่าจะได้เห็นกันวันที่ประมาณอาทิตย์แรกๆของเดือนหน้า
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ช่วงนี้พี่สมาร์ทเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพสุขภาพการดูแลสุขภาพช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมรับละครแค่เรื่องเดียว ปกติจะสองเรื่องก็จะเจ็ดวันไม่มีเวลา
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยได้ไปเข้าฟิตเนสนะฮะ
จ้ะ อันนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่บ้านของเรานะคะกับสวินพัทด้วยแจกต่อไหมคะ
ครับ ครับผม ได้ครับ
อีกอีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะอ่ะใบสุดท้ายนี้ขอบอกว่าคุณทำอะไรก็ได้
ครับผม
เลือกทำอะไรได้หมดเลยนะคะเป็นลูกค้า วี ไอ พี เลยให้ใบสุดท้ายได้ไปแล้ว นะคะใครยังไม่ได้นะคะแล้วคุณมีบัตรเครดิต แพลตินัมมาอยากได้ไม่ก็โกนะขอดีกว่าอ่ะเชิญค่ะ บัตรเครดิตนะคะอ่ะเชิญเลย นี่ รับเลยค่ะ ขอบคุณมากๆมีไหมคะมีไหมมีบัตรเครดิตไหม ไม่แจกแล้วนะคะมีไหมคะด้านหลังไม่มีนะคะ พอแล้วใช่ไหมคะอีกใบหนึ่งของผู้จัดการใจดีอ่ะนะคะรางวัลละห้าพันอ่ะใครมีบัตรเครดิต
แล้ว แล้วที่เหลือในมือจะเอาไว้ใช้เองใช่ไหมครับ ให้ใบเดียวเอง
ทุกทีเลยอ่ะทำอะไรไม่ได้เกรงใจคนอื่นเลยหน้าตาเนี่ยฮะนะคะ อ่ะใครมีบัตรเครดิตไหมคะ มีไหมจ๊ะให้ขึ้นมารับกับคุณสมาร์ทตอนนี้นะคะ